สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Unbox แบบบ้านๆเหมือนเดิมนะครับผมกับตัว เครื่องชั่ง Black Mirror Basic นะครับผมเป็นเครื่องชั่งเอามาใช้เครื่องชั่งกับ การดริปกาแฟนะครับผมเป็นเครื่องชั่งของ TimeMore เนาะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องก็เป็นแบบนี้เลยแกะออกมาก็จะมีคู่มือ นะครับจริงๆตอนขนส่งมาเนี่ยเขาขนส่งใส่ bubble ใส่ กล่องมาอย่างดีนะครับผมข้างในก็จะมีฟองน้ำกันตรงนี้นะครับผมก็จะมี ซิลิโคนนะครับผมซิลิโคนก็จะบอกว่า อย่าวางวัสดุใดๆที่มีอุณหภูมิสูงบนเครื่องชั่งโดยตรงถ้าไม่ ใส่แผ่นรองซิลิโคนในนี้โอเคแล้วก็เชื่อฟังเขานะเชื่อฟังเขานะเชื่อฟังเขานะ ใส่ซิลิโคนด้วยนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เราจะ กระทำต่อเครื่องชั่งนี้ต้องมีความร้อน อยู่แล้วนะครับผมโอเคก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องชั่งอ้ออย่าง ก็ ถุงถอดถุงใส่มาก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมข้างหน้าก็จะมี ตัวบอกจริงๆตัวนี้แอบเป็นคู่มือเล็กๆก็แหละว่าวิธีการกด ปิดเปิดอะไรเข้ายังไงนะครับผม กดแทยังไงตรงไหนคืออะไรแล้วก็ฉีกหน้าตรงนี้ออก ข้างหลังก็จะมีตัวยางรองเพื่อไม่ให้ น้ำหนักมันกดทับกับตัวเครื่องชั่งนะครับให้เกิดความเสียหายได้ไม่งั้นตัวชั่งมันจะ รับน้ำหนักอาจจะเพี้ยนได้อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคเราก็เอาตัวนี้ออกก่อนเนาะไม่งั้นจะชั่งไม่ได้ครับผม ก็ดีไซน์ก็เป็นอย่างนี้นะครับผมเป็น พลาสติกนะพลาสติกข้างๆก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะครับรุ่นนี้ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับชาร์จนะครับผมชาร์จเป็น USB Type C นะ ข้างนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น ปิดเปิดแล้วกดแทนแล้วตรงนี้จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับ ก็สีดำ แผ่นรองอ๋อตัวนี้มีโลโก้ด้วยนะตัวนี้มีโลโก้ของ TimeMore ด้วยนะครับตัวซิลิโคนเนี่ยมันก็จะมีโลโก้ของ TimeMore ติดมาด้วย โอเคก็ประมาณนี้ ก็เห็นกันทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูความเขาเรียกความไวต่อการต่ออ๋อข้างในมีสายนี่มีสายแถมมาให้นะครับผมเป็นสายType A to Type C สำหรับ ชาร์จนั่นเองนะครับผมตัวนี้มันมีแบตเตอรี่ในตัวนะ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับผม
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่การเปิดเครื่องก่อนแล้วกันนะครับผมด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่ม ด้านนี้เนาะไม่ใช่ด้านซ้ายด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับผมถ้าเราไม่ใช้เราก็กดปุ่มปิดไว้นะถ้าเราใช้เราก็กดเปิดปิ๊บ ตัวเลขสวยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าสวยมากนะครับผมเป็นตัวเลขดิจิตอลข้างในนะครับก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับผมจน ตรงนี้จะเป็นโหมดของ auto นะครับผมในการจับเวลา auto ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าการ เฮ้ เร็วอยู่นะ ความไวในการตอบสนองต่อการแรงกดหรือว่าแรงชั่งเนี่ย การรับน้ำหนักของตัว TimeMore เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผม ราคาก็ไม่แรงจนเกินไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะลองปุ่มนี้ดู ปุ่มนี้ผมจะตั้งเป็น auto เนาะตอนนี้ตั้งเป็น auto อยู่นะครับผม auto เนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราที่เรากด หรือว่ามีน้ำหนักกระทำต่อเครื่องชั่งเนี่ย เวลาก็จะเริ่มนับให้อัตโนมัติเปรียบเสมือนว่าเวลาเราดริปกาแฟเรา รินน้ำไปอย่างนี้ใช่ไหม เวลามันก็จะเริ่ม ถ้าปกติเครื่องชั่งโดยที่มันไม่มีโหมด auto เนี่ย เราจะต้องมากดเริ่ม ด้วยตัวเองแต่ตัวนี้มันมี โหมดที่สามารถที่จะ auto ในการรับแรงปุ๊บมันก็ เริ่มนับเวลาให้เราเลยนะครับผมก็สะดวกขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะ เริ่มดริปเห็นไหมฮะ ก็จับเวลาไปด้วยก็เป็นโหมด auto นะครับผม โอเคก็ประมาณนั้น กดค้างไว้เพื่อ reset นะครับผม กดค้างไว้เพื่อปิดนะครับ กด1ครั้งเปิดนะครับผม กดค้างไว้เพื่อ แทน้ำหนักนะครับผมโอเควันนี้เราจะมาดริปกาแฟเป็นตัวนี้นะฮะเป็นตัวนี้ Milky Me นะครับผมของ Popular Roaster นะครับ ก็จะเป็น taste note ตัวนี้ก็จะเป็นแนว ช็อกโกแลตนะครับผม nutty balance sweet แล้วก็ good body ก็ประมาณนั้นนะครับผมตัวนี้เราก็จะมาดริปโดยดริปวันนี้เราก็จะใช้เครื่อง บดกาแฟแบบมือหมุนของ TimeMore C3 นะครับผมปรับ click size อยู่ที่ประมาณ 11 คลิกนะ โดยส่วนตัวผมชอบประมาณ 11 คลิกเพราะผมลองกับตัว เมล็ดกาแฟตัวนี้ผมใช้ประมาณนั้น 11 คลิกก็หยาบกว่า แป้ง ก็ใกล้ๆเคียงกับหรือว่าน้ำตาลทรายเกล็ดเล็กๆนะครับผมแล้วก็ตัว กาดริปผมก็จะใช้ตัวนี้หน่อยตัวนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีตัวนี้แหละเทอร์โมมิเตอร์อยู่ข้างบนนะครับผมพอถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็จะเป็นแท่งจิบจุ่มลงไปในน้ำนะครับผมจะใช้วันนี้ผมไม่ได้ใช้กาไฟฟ้านะ ผมจะใช้เป็นกาแบบว่าเรา ไป แคมปิ้งอะไรอย่างนั้นเราใช้เป็นแก๊สกระป๋องในการควบคุมความร้อนนะครับผมเพราะว่าผมจะใช้ กาแฟคั่วกลางเนี่ยอุณหภูมิผมจะใช้อยู่ที่80ประมาณ88นะ81 88 องศาแล้วก็แบ่งการดริปออกเป็น2ช่วงนะครับผมช่วงแรกก็เป็น acidity แล้วก็ sweetness นะครับผมแล้วก็ช่วงที่2ก็จะเป็นพวก strength ไป นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นการดริปมือใหม่นะครับผมเพราะว่าเพิ่งเคยฝึกหลงไหลในรสชาติกาแฟดริปนะครับเพราะปกติมันก็จะกินจากเครื่องจะดื่มจากเครื่องชงนะครับผม พอได้มาลองดริปกับตัวเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติมันดีนะครับผม ก็ใช้เครื่องชั่งของ TimeMore แล้วก็ใช้เครื่องบดแบบมือหมุนของ TimeMore เช่นกันนะครับไปเดี๋ยวเราจะไป บดกาแฟก่อน นะครับก่อนอื่นแล้วก็ชั่งเมล็ดกาแฟก่อน วันนี้ผมจะใช้อยู่ที่ 20 กรัมนะครับผมสำหรับเมล็ดกาแฟตัวนี้นะฮะ เราก็ชั่งไปก่อน กดแทตรงนี้นะฮะเวลาเรา เอาวัตถุขึ้นมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมเพื่อให้กดเซตศูนย์หรือว่า set zero หรือว่ากดแทน น้ำหนักก็กด1ครั้ง ให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะ ประมาณนั้นนะครับผม บวกลบ ด้วยจุดทศนิยมก็ ไม่เป็นไรละกระมังนะครับผมใช้ปรับ click size อยู่ที่ประมาณ11 คลิกนะครับไม่ใช่ประมาณหรอกก็11 คลิกนั่นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาบดกาแฟกันนะครับก็เอาให้มันดีๆหน่อยนะครับ กดแทนไว้ให้มันเป็นศูนย์มาเดี๋ยวเราเริ่มบดกันนิดนึง ใช้เวลาบด ไม่นานนะครับผม บดทีกล้ามขึ้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราให้ดูตัวของ ที่บดมาได้นะครับ grind size ก็จะประมาณนี้เลยก็จะประมาณ หยาบๆแต่ก็ไม่ได้ละเอียดถึงผงแป้งแต่ก็ไม่ได้หยาบเกินไปนะครับผมจะชอบใช้นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมชอบใช้ประมาณนี้นะครับผมมันบดออกมาแล้วก็มันได้ดริปออกมาแล้วมันได้รสชาติที่ ลงตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดริปกันนะครับกับเครื่องชั่งTimeMore ตัวนี้ ที่บอกไปนะครับผมใช้ตัว เตาแบบ แคมป์ในการควบคุมอุณหภูมิเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมา ล้างกรองกันก่อนนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราใช้ เตาไฟฟ้าใช่ไหมเรา ออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยมันก็ เราต้องฝึกใช้ตัวแบบแมนนวลให้เป็น <laughs> พอดีผมเป็นดริปมือใหม่ด้วยนะดริปมือใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะ ไม่เหมือนกับที่ท่านอื่นเคยดริปวันนี้ผมใช้เทคนิคการดริปของคุณเทสึคาซึยะนะครับผมแบ่งการดริปออกเป็นอยู่2ช่วงนะครับ ช่วงแรกเนี่ยผมจะเป็น 40% เนี่ย 40-60 นั่นแหละ ก็คือช่วงแรกผมจะเป็น acidity กับ sweetness นะครับผม ใช้ปริมาณกาแฟอยู่ที่ 20 กรัมนะครับ โอเคได้ละ ใช้ กาแฟอยู่ที่ 20 กรัมนะครับผม ขนาดคั่วกลางนะ แล้วก็ จะได้น้ำเอาน้ำกาแฟอยู่ที่ 2 ครับ หรือประมาณ 300 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องชั่ง TimeMore Black Mirror Basic นะครับ ถูกไหม พูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ โอเค ก็ เกลี่ยผงกาแฟให้มัน แล้วก็กดเปิด กดเปิด ถ้าสมมุติว่ามันมีวัตถุที่อยู่บนเครื่องชั่งแล้วเนี่ย ถ้าเรากดเปิดนะครับ มันจะเป็นการเทน้ำหนักให้เราโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่สะดวกแบบว่า เอ้ย เอามาไว้ข้างบนเลย แล้วก็ให้มันเทเลยตอนที่เราเปิด อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราอย่างนี้นะ ถ้าเรา เอามา ชั่งทีหลัง แล้วต้องการเท ก็กดปุ่ม เทน้ำหนักได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเนาะ จะเป็นโหมด auto วันนี้ผมจริงๆมันมีทั้งโหมด auto แล้วก็โหมด manual นะ คือแบบว่าให้เรากดเริ่มเอง แต่ทีเนี้ยด้วยความสะดวกที่ว่าผมหัน เครื่องชั่งไปทางนู้นนะครับ ผมก็เลยทดลองเป็นโหมดของ auto นะครับ จริงๆมันมีทั้งโหมด auto แล้วก็โหมด manual นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแถบแสดงสถานะว่าตอนนี้เรากำลังใช้โหมดเปิดเสียงอยู่นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้อยู่กับเครื่องชั่งของ TimeMore Black Mirror Basic นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มดริปกันเลย 2 ช่วงนะครับผม ช่วงแรกก็ Acidity ผมจะเอาแค่ 50 กรัมนะครับ จะมีนับถอยหลังให้ด้วยนะ 50 นะครับผม แล้วนาทีที่ 0.45 นะครับ 45 วินาทีนั่นแหละ ผมก็จะ ใส่น้ำให้ได้ปริมาณ 120 นะครับผม เป็น sweetness หรือความหวานนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ผมต้อง ยืดดูอย่างเงี้ย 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 <laughs> นะครับ ยืดดู 45 ก็ใส่ไปได้ถึง 120 นะครับ 120 นะครับ ต่อไปนาทีที่ 1.30 ก็ใส่ไปที่ช่วงหลังก็เป็น 60% แล้วเนาะ 40-60 นะครับผม 1 นาที 30 วินาทีก็ ใส่ไป 180 นะครับ อ่ะ81ไม่เป็นไรนะ บวกลบก็ประมาณนั้นคือ ในการดริปเนี่ย จริงๆมันต้องหันหน้า เครื่องชั่งมาทางนี้เนาะมันถึงจะได้เห็นว่าเอ้ยมันไปถึงไหนแล้วต่อไปนาทีที่2 2.10 นะครับผม2นาที10วินาทีก็ใส่ไปให้ได้240มิลลิกรัมนะครับผม อ่ะ240นะครับ แล้ว รอบที่5นะครับผมรอบที่5ก็จบที่300 2นาที45วินาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นยก dripper ออกตอน3นาที30วินาทีนะครับ2นาที45โอเค อ่ะประมาณนั้นบวกลบ ก็จะได้ น้ำกาแฟอยู่ที่300มิลลิลิตรหรือว่า2 cup นะครับวันนี้ผมก็ใช้ตัวเหยือกของ Hario เหมือนกันนะครับผมเหยือกของ Hario แล้วก็ dripper ของ Hario เหมือนกัน นะครับ โอเคนาทีที่3 นาที30วิแล้วก็ยก dripper ออกนั่นเองนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับโอเคก็ประมาณนั้น พอเรายก dripper ออกเนี่ยเครื่องชั่งเหมือนรู้ว่าเราจบแล้วมันก็จะแสดงผลกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับไม่ว่าเราจะยก นี้นะ เราจะยกตัวเหยือกออกมันก็ยังจะกระพริบให้เรารู้ว่า เนี่ยที่คุณกระทำไปเมื่อกี้เนี่ย3นาที31วิแล้วก็อยู่ที่300กับ1มิลลิลิตรหน่วยวัดตรงนี้จะเป็นมิลลิลิตรนะฮะหรือว่าเป็นกรัมนั่นแหละกรัมมิลลิลิตรนะครับ หน่วยวัดตรงนี้จะเป็น นาทีนะครับผมแสดงเวลาที่เราใช้ไปเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่2ส่วนในเครื่องชั่งของตัวนี้ขนาดเล็กกระทัดรัดครับผมสำหรับ TimeMore Black Mirror Basic ตัวนี้นะครับผมก็พูดผิดพูดถูกประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นสีดำนะครับผมซื้อมาก็ จากนั่นแหละ TimeMore ใน รู้สึกจะ Lazada นะครับถ้าจำไม่ผิดวันนี้เราก็มาดริปกาแฟด้วยเทคนิคของคุณเฮสึกาซิยะ2 cup นะครับผมก็ใช้เมล็ดกาแฟของ มิลกี้มีนะครับของPopular Roaster นะครับผมตัวนี้จะเป็น taste note จะเป็นช็อกโกแลต nutty balance sweet แล้วก็ good body
แม่มันจังหอมฉุย
ต้องรอให้มัน อุณหภูมิ มันเย็นลงกว่านี้อีกสักนิดนึงเราถึงจะ สัมผัสกลิ่นของมันได้หรือว่าอโรมาของมันได้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแบบบ้านๆในการดริปกาแฟด้วยแล้วก็ดู ลักษณะการทำงานของเจ้าเครื่องชั่งนะครับผม Black Mirror Basic ตัวนี้ซึ่งน่าจะถอยมาหลังเพื่อนนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะใช้กันไป จะพังแล้วมั้ง <laughs> ตัวนี้มันสะดวกตรงที่ว่าไม่ต้อง เปลี่ยนถ่านนะครับผมก็ถ้าถ่านอ่อนตรงนี้คือแถบแสดงสถานะของแบตเตอรี่ใช่ไหมถ้าถ่านอ่อนก็ ชาร์จด้วย USB Type C นะครับผมโอเคสวัสดีครับ